เย้ โอ้โห นะฮะ โอ ไอ ซี นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับครับพี่พุทธกลับมาแล้ว
มาถึงก็เปิดเพลงแซวกันเลยอ่ะแน่แน่จริงเปิดแสนล้านนาทีใหม่เพลงดิครับ
เธอยังเธอยัง เตรียมทันหรือเปล่า
เปลี่ยนไม่ทันใช่ไหม
เตรียมทันหรือเปล่า
เตรียมไว้เพลงเดียวดี
อย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลย เลยอย่าเลยอย่าเลย เป็นยังไงบ้างพี่
สบายดี
feedback ของเพลงแสนล้านนาทีแล้วก็เธอยังตอนนี้
เฮ้ยเอ่อล่าสุดเธอยังผมมีรหัสดาวน์โหลดนะ
อะ
ดอกจันหนึ่งสองสามเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่ได้ตังค่าดาวน์โหลดเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
สามพันบาท
เฮ้ยพี่พี่ได้สามพันบาทเหรอ
ครับผม
พี่ผมอยากถามหน่อยอ้อนแอร์ผมอะออกมาปีครึ่งแล้วฮะ
เป็นไงฮะ
ผมยังไม่ได้ค่าดาวน์โหลดสักบาทเลยอะ
จริงเหรอ โหน่าสงสารจังลูก
เขาเขาลืมหรือว่าไม่มีคนโหลดผมอยากรู้
เขาลืมไปเอาเช็คหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คดูเออ
อ่านี่เดี๋ยวค่าดาวน์โหลดเพลงออกนี่เลี้ยงทั้งบริษัทเลยนะฮะ
โอ้โห พี่นะพี่เลี้ยงนะ
ครับผม
พี่เลี้ยงนะสามพันบาท
สามพันบาท
สามพันบาท
เลี้ยงทั้งบริษัทเลย
เลี้ยงทั้งบริษัทโอ้แค่น้าไปคนเดียวก็ไม่พอแล้ว
โอ้น้าใบเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะน้าใบตากล้องคือเขาเลี้ยงหลายคน
โอ้พี่น้าใบตอนนี้ในชีวิตน่าสงสารมาก
น้าใบนี่นะเลิกงานห้าทุ่มนะแต่บอกเมียที่บ้านนะเลิกงานตีหนึ่ง
โอ้ ไม่รู้สองชั่วโมงไปทำอะไร
สองชั่วโมงไม่รู้แวะที่ไหน
บอกแวะกินข้าวที่ไหนรู้ไหมสุรัตน์ภัตตาคาร นะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้นะครับมาอยู่กับนิกกี้แล้วก็พี่พุทธนะครับในวันที่ทุกคนรอคอย
ครับ ชุดนี้คืออะไรฮะ
ต้อนรับนี่ไง
ฮะ
ต้อนรับแขกรับเชิญของเราไง
ครับผม
เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้าธีมกับแขกรับเชิญของเราไงวันนี้
ผมอยากขอโชว์ขอโชว์นิดนึงได้ไหมฮะทำไมอ่ะ
เนี่ยนี่
วันนี้ผมมามันต้องแบบว่า
นี่ไง
เวอร์เวอร์วังอลังการขนาดนี้เลยฮะ
มันนี่มันต้องนี่ไงมันต้องต้อนรับแขกรับเชิญไง
ครับผม
นะฮะนี่เป็นคุณบินปกรณ์มาเจอกับดังพันกร วันนี้ในรายการ โอ ไอ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เจอพี่ดังด้วยวันนี้ก็ต้องใส่ชุดมาสู้พี่ดังหน่อย
เออ นี่ต้องสู้กับพี่ดังเลยเหมือนเอาแบบถุงขยะเปียกมาคุม
นะฮะ ของของพี่ใช่ไหมเหมือนถุงดำอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหรอ เออ
อ่าถอดใส่บัวนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้อยู่ด้วยกันนะครับครับผมอ่ะอัปเดตเรื่องแรกกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรายการ
ครับ
โอ ไอ ซี นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนิดนึงว่าเดี๋ยวมีพี่ดังพันกรนะครับมาในรายการของเรานะครับ
อืม ครับ
เพลงก็แซ่บ เอ็ม
อ่า
วี ก็แซ่บ
อ่า
คนร้องก็แซ่บ
คอสตูมก็แซ่บ
แซ่บหมดทุกอย่าง
ครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้สัมผัสความแซ่บกับพี่ดังกันนะครับมีโชว์ด้วย
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเพลงคนละเบอร์เพลงนี้ผมกับพี่พุทธเนี่ยดูมิวสิกวิดีโอแล้ว
มันมาก
โอ้ชอบมากดูแล้วแบบลุ้นเหมือนเชียร์มวยเลยอ่ะ
ใครยังไม่ดูแนะนำว่า search คนละเบอร์แล้วดูก่อนเลยเดี๋ยวจะได้มาคุยกับพี่ดังกัน
จะได้อินจะได้อิน
แซ่บมากจริงๆครับ
นะครับพี่ดังเจอกันแน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง feedback ครับคุณบินประกรณ์
ครับ
นี่คือปรากฏการณ์นะฮะหลังจากจบละคร I Wanna Be Super
ครับ
วันหนึ่งจะเป็นซุปตาเกิดอะไรขึ้นครับพี่พุทธครับ
เอ่อละครไปติดอันดับหนึ่งที่จีน
ฮะ
มียอดวิวหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน
ร้อยเก้าสิบล้านโอ้โห นี่เดินจีนไม่ได้แล้วนะ
อะไรนะ
เดินจีนไม่ได้แล้วนะต่อไปเดินจีนไม่ได้แล้วนะ
ทำไมฮะ
สาวจีนลุมทึงกันนะ
你好你好มา
เออ เออเดินจีนไม่ได้แล้วนะ
เซี่ยเซี่ย
เออ
แล้วก็หัวไอ้นี่นะฮะจริงจริงๆรักนะเป็ดโง่ที่เราเล่นก็มีไป
เออ
on air ที่จีนเหมือนกัน
เอาละ
ใช่
งั้นผมก็ต้องเตรียมพร้อมเลยสิ
นี่ เราก้าวเข้าสู่เวที เอ อี ซี อย่างเต็มตัว
ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีคนจีนแท็กไอจีมา มีแต่คนอินโดแท็กมาผมอะ
นี่มีมีทั้งคนจีนไต้หวัน
อ่า ฮะ
แล้วก็เวียดนาม
ของพี่ใช่ไหม
ใช่
ก็ดูง่ายๆ meet and greet ของพี่พุทธอะมีแบบแฟนคลับคนจีนอะ
ครับ
บินมา meet and greet เลยอะ
นี่นะฮะก็ได้ได้เจอได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกัน
เออของพี่อะ ต่อไปก็แบบครอบคลุมทั่วเอเชียนะ
แต่นี่กับกับจีนไม่ได้นะฮะตังไม่มีตังซื้อตั๋ว
ทำไม ตัวแพงครับ
ตั๋วแพง
เงินค่าละครจะไม่ออก
ก็ละครยังไม่ออกนะครับอ่านั่นคือเรื่องของไอ้วันนบีซุปตานะครับก็อวสานไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปหาดูย้อนหลังกันได้นะครับ
ครับ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้ครับบอกกันเลยว่าเรามีภาพครับที่เข้ามาแท็กรายการ โอ ไอ ซี ของเราเขาบอกว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นคุณพุทธพุทธิชัย
ครับ คือผมเห็นภาพนี้นะฮะในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับที่เป็นภาพผมเองเป็นภาพผมตัดผม
อ่า ไปตัดผมตอนนั้น
แล้วก็มีคนเอาภาพมาเทียบเนี่ยคือคุณพฤหัส
ครับ
ผมเห็นนานแล้ว
ครับ
ก็ตลกดีแต่ว่าไม่ได้มาแชร์ต่อ
อ่า นี่เป็นพุธพฤหัสศุกร์ล่าสุดพี่
ครับ
มีมาแท็กเพิ่มไม่ใช่แค่พุธพฤหัสศุกร์นะครับ
ครับ
มีวันเสาร์นะฮะ
มีวันเสาร์แล้วเหรอ
วันเสาร์ครับดูไหมฮะวันเสาร์ฮะ
โอ้ย เดี๋ยว
วันเสาร์
โอ้โห
วันเสาร์ครับ
อีบ้า
วันเสาร์ครับ นี่วันเสาร์ครับ
ฮะ
แล้วไม่ใช่แค่วันเสาร์ฮะกระแสมันดี
ครับ มีไป
วันอาทิตย์ก็มี
วันอาทิตย์ก็มาฮะ
วันอาทิตย์ก็มาครับ
โอ้โห
เราบอกกันเลยว่าคนที่อยากเป็นพุทธพุทธิชัยครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ห้าวันเท่านั้น
ครับ
คนเกิดเจ็ดวันครับ
เหรอ